การเดินทางของผมได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยมีจุดหมายอยู่ที่บ้านสันป่าเกี๊ยะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่ที่สามารถชมดอยหลวงเชียงดาวได้สวยที่สุดแห่งหนึ่ง แต่การที่จะขึ้นไปถึงบนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เนื่องจากเส้นทางที่ยังเต็มไปด้วยทางดิน เสี่ยงที่รถจะขึ้นไม่ได้ แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะลองลุยดูสักครั้งหนึ่ง เพื่อพิสูจน์และค้นหาความหมายของการออกเดินทาง และเติมเต็มความสุขที่ได้รับจากการได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่ผ่านเข้ามา ร้านข้าวขาหมูเชียงดาวเป็นชื่อแรกที่นึกถึงเมื่อมาถึงเชียงดาว รสชาติและความอร่อยรวมถึงสภาพร้านที่ยังคงเดิมเสมอ เหมือนกับรอคอยให้ผู้คนและนักท่องเที่ยวแวะเวียนกลับมา หลังจากอิ่มท้องแล้วผมก็รีบมุ่งหน้าไปยังปลายทางหลักของทริปนี้ เพื่อไปให้ถึงจุดกางเต็นท์ก่อนค่ำ การเข้าไปยังสันป่าเกี๊ยะจะมีค่าบริการคนละ 40 บาท จากการเก็บเงินเราต้องวิ่งตรงไปอีก 20 กิโลเมตรจากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เส้นทางที่จะขึ้นไปบนสันป่าเกี๊ยะ จะเป็นทางดินสลับกับทางปูนเป็นช่วงๆ เมื่อขับมาได้สักพักใหญ่ ผมเริ่มชักไม่แน่ใจในเส้นทาง
โทษนะครับเขาให้กางเต็นท์ตรงไหนเปล่าครับ เขาให้กางเต็นท์ตรงไหนครับ
แต่โชคดีที่เจอชาวบ้านผ่านมาพอดี พี่เขาจึงอาสาขับรถนำทางไปให้ เป็นความประทับใจที่ถูกแบ่งปันให้กับคนแปลกหน้าอย่างผม ในที่สุดผมก็มาถึงที่หมายได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แม้จะเป็นวันธรรมดาแต่ก็ยังมีคนขึ้นมากางเต็นท์กันอยู่พอสมควร อย่างน้อยคืนนี้ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว ร่องรอยของโคลนที่เปื้อน อธิบายได้ดีถึงความยากลำบากของเส้นทาง แต่มันก็คุ้มค่าที่ได้มาเห็นภาพที่สวยงามอยู่ตรงหน้า ผมเลือกที่จะกางเต็นท์ในจุดที่ดีที่สุด และคิดว่าสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นในพรุ่งนี้เช้า และหวังว่าจะได้เห็นทะเลหมอกที่สวยงามอีกครั้ง วันนี้ท้องฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็ว อาจเป็นสัญญาณของการเข้าใกล้ฤดูหนาวแล้ว ผมเลือกที่จะฝากท้องกับอาหารที่ซื้อมาตั้งแต่ก่อนขึ้นมาบนนี้ โดยอยากทำทุกอย่างให้เรียบง่ายที่สุดเมื่อได้มาแคมป์คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องนอน หรือเรื่องการเดินทาง เพื่อละทิ้งอัตตาที่มีอยู่ในตัวเอง คืนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก จนผมสามารถเห็นดาวได้แทบทุกดวง ข้อดีของการมาเที่ยวคนเดียว ทำให้ผมได้มีโอกาสพบเพื่อนใหม่ๆ จากการเชิญชวนของน้องนักศึกษาฝึกงานกับอาจารย์ถาวรผู้ดูแล คงเพราะกลัวผมจะเหงา เลยชวนผมเข้าไปร่วมวงสนทนาด้วย ในบรรยากาศของคนต่างวัยที่เชื่อมเข้ากันด้วยบทเพลงของยุค 90 และเมื่อถึงเวลาไฟดับตอน 4 ทุ่ม ผมจึงต้องขอตัวกลับเต็นท์นอน เพื่อเตรียมตัวตื่นแต่เช้าในวันพรุ่งนี้ เช้าวันใหม่ที่มีไก่แจ้เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกส่วนตัว ช่วยให้ผมได้ตื่นทันดูพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกตามที่ตั้งใจไว้ อากาศที่เย็นสบายและน้ำใสๆเมื่อคืนทำให้ผมได้หลับเต็มที่ หลังจากที่ไม่ค่อยได้นอนในหลายคืนที่ผ่านมา ภาพบรรยากาศตรงหน้าของวิวดอยหลวงเชียงดาว เป็นเครื่องยืนยันคำบอกเล่าของสถานที่แห่งนี้ว่าสวยงามเพียงใด เป็นเหมือนรางวัลสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความเรียบง่าย และออกเดินทางเพื่อไปค้นหามัน กลิ่นของกาแฟในตอนเช้าทำให้ผมนึกถึงบทสนทนาเมื่อคืน ที่อาจารย์ถาวรบอกว่าเรื่องราวของกาแฟ CMU ได้ถูกนำมาปลูกวิจัยและพัฒนาในหลาย ๆ พื้นที่ของมช.เพื่อสร้างความรู้และช่วยเหลือแบ่งปันเกษตรกรและชุมชน ต้นกาแฟได้ถูกปลูกไว้ในพื้นที่โดยรอบสถานีวิจัยเกษตร โดยมีน้องนักศึกษาฝึกงานขึ้นมาช่วยปรับปรุงพื้นที่ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นที่จะมาถึง เมล็ดกาแฟของที่นี่จะสุกช้ากว่าที่อื่น เนื่องจากสภาพความสูงและอากาศที่เย็นตลอดทั้งปี เมื่อได้ล่ำลาอาจารย์และน้องๆแล้ว ผมได้เตรียมตัวเดินทางกลับ โดยตั้งใจจะแวะที่หมู่บ้านสันป่าเกี๊ยะที่ห่างออกไปอีก 2 กิโล บ้านสันป่าเกี๊ยะอยู่ในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างยั่งยืนของบ้านผาแดงอำเภอเชียงดาว โดยมีชาวเขาเผ่าม้งเป็นผู้อาศัย มีจุดทางเลือกกางเต็นท์ที่ลานกีฬาหมู่บ้าน สามารถมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวและทะเลหมอกในตอนเช้าได้ ผมตัดสินใจเดินทางกลับลงจากดอยและตามหาร้านกาแฟสักร้าน เพื่อชาร์จแบตมือถือและกล้องที่ไม่เพียงพอในการเดินทาง จนมาเจอร้านกาแฟบ้านสวนคีรีเชียงดาวที่บริเวณทางขึ้นดอย ทำให้ผมได้มีโอกาสรู้จักคุณแม่จินดาที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ บทสนทนาที่เล่าถึงผลกระทบของโควิดที่มีต่อการท่องเที่ยวของเชียงดาว ทำให้ผู้คนต้องปรับตัวและยอมรับการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ และหวังว่าสถานการณ์มันคงจะดีขึ้นในสักวัน
ครับเป็น อ๋อเป็นหลานแม่เหรอ
หลานแม่
ร้านดังไงครับ
แล้วการเดินทางก็จบลงโดยที่มีความรู้สึกบางอย่างของผมได้เปลี่ยนไป เมื่อความสุขได้เติมเต็มบางอย่างที่ขาดหาย ทำให้ผมชอบและหลงรักในการเดินทาง